ชื่อคุณครูสุดาวรรณ ดำหนกค่ะ อายุ 38 ปี ปัจจุบันเป็นคุณครูคศ1อยู่ที่โรงเรียนโภคิราชศึกษา สอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในรายวิชาฟิสิกส์ และวิชาโลกดาราศาสตร์ แนวทางในการปฏิบัติงานนะคะครูนัทก็จะปฏิบัติงานนะคะ โดยการปฏิบัติตามคำสั่งนะคะของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะ และปฏิบัติตามวินัยของข้าราชการครูนะคะ อาทิเช่นนะคะ การไม่มาปฏิบัติงานสายนะคะ และก็มีการลากิจนะคะ ลาป่วยตามที่สถานศึกษากำหนด รวมถึงการมาปฏิบัติเวรประจำวันนะคะ เวรประจำการนะคะ ตามที่สถานศึกษากำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะสำหรับการปฏิบัติตนนะคะครูนัทก็ปฏิบัติตนโดยการนะคะเข้าสอนตรงเวลาค่ะ และก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มความสามารถค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังถือโอกาสในส่วนของการเข้าฝึกอบรมค่ะ ในการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความกระตือรือร้นค่ะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาผู้เรียนค่ะ คุณครูที่ดีที่สุด คุณครูที่ดีที่สุดสำหรับคุณครูนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ นั่นก็คือตัวนักเรียนเองค่ะ เป็นคุณครูที่ดีที่สุดของคุณครูค่ะ โดยคุณครูนะคะก็จะต้องมีความกระตือรือร้นค่ะ ที่จะแก้ปัญหาของผู้เรียนค่ะ หากคุณครูนะคะมีความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหาผู้เรียนอยู่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะทำให้คุณครูนั้นมีประสบการณ์ค่ะ ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะในแต่ละครั้งนะคะที่แก้ปัญหาผู้เรียนค่ะ และก็จะได้ประสบการณ์จากตัวนักเรียนนี่แหละค่ะในการแก้ปัญหาผู้เรียนค่ะสำหรับหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ในส่วนของหน้าที่สอนตามตารางนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 24 คาบต่อสัปดาห์ค่ะ เป็นหน้าที่สอนนะคะ ก็จะเป็น 29 19 คาบนะคะ ต่อสัปดาห์นะคะ จะเป็นรายวิชาฟิสิกส์และก็รายวิชาดาราศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆนะคะ และก็กิจกรรมเสริมหลักสูตรค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของหน้าที่พิเศษค่ะ การเป็นคุณครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ ซึ่งเป็นแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทย์ค่ะ ในส่วนของหน้าที่พิเศษค่ะ ตามโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษาค่ะ ก็ทำหน้าที่ในส่วนของการเป็นผู้ช่วยงานหลักสูตรสถานศึกษานะคะ และการเป็นผู้หัวหน้างานประกันคุณภาพของสถานศึกษาค่ะ แรงบันดาลใจค่ะในการรับราชการครูค่ะ มาจากคุณพ่อของครูนัทค่ะ คุณพ่อของครูนัทก็รับราชการครูเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคุณพ่อของครูนัทค่ะเป็น มี สภาพของครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนค่ะ จนกระทั่งได้รับราชการครูค่ะ ก็มีฐานะที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งด้วยความที่คุณพ่อนะคะ เป็นคนที่ยากจนมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้การศึกษากับ ครอบครัวของนักเรียนที่มีความยากจนเช่นเดียวกับคุณพ่อค่ะ ซึ่งเมื่อคุณพ่อบรรจุค่ะ คุณพ่อก็เลือกที่จะไปบรรจุในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะสำหรับที่ที่คุณพ่อเลือกไปบรรจุนะคะ ก็คือ เลือกไปบรรจุบนเกาะนะคะ ซึ่งอยู่ห่างไกลแล้วก็มีแหล่งน้ำจืดแค่แหล่งเดียว เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูลค่ะ และก็อยู่บนเกาะนะคะ โรงเรียนแห่งนั้นทั้งที่คุณพ่อนะคะเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสตูลนะคะ ในขณะนั้นแต่คุณพ่อก็เลือกที่จะบรรจุในโรงเรียนห่างไกล เพราะว่าเข้าใจดีว่าเด็กที่ อยู่ห่างไกลครอบครัวยากจนนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่มีสภาพของสถานะทางการเงินที่แย่เหมือนกัน ก็อยากให้เด็กเหล่านี้ได้มี การศึกษาที่ดีเหมือนตัวเองและสามารถที่จะ มีฐานะ ที่ดีมีการพัฒนาทางครอบครัวที่ดีเหมือนที่ตัวเองได้ประสบ และได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดี เหมือนที่ตนเองได้ประสบคุณพ่อก็อยากพัฒนาเด็กตรงนี้นะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ได้บอกเล่าชีวิตของตัวเองโดยตลอด แล้วก็ ในช่วงวัยเด็กของคุณนัทเนี่ยคุณนัทเกิดบนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่าตอนที่ช่วงวัยเด็กของคุณนัทหลังจากที่คุณนัทคลอดคุณนัทก็ถูกเลี้ยงบนเกาะเหมือนกัน แล้วก็คุณพ่อจะเล่าตลอด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณนัทโตขึ้นเนี่ยคุณนัทก็ได้รับประสบการณ์ตรงนี้จากที่คุณพ่อเล่านะคะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยจะนำคุณพ่อจะรู้สึกว่าเงินที่ได้จากการ ได้รับจากการเป็นครูเนี่ยเป็นเงินดี คุณพ่อก็จะนำเงินเหล่านี้แบ่งมาใช้ในการเลี้ยงดูครูนัท คุณพ่อจะรู้สึกว่าเงินที่ได้จากการได้รับราชการเนี่ยเป็นเงินบุญ คุณพ่อก็จะแบ่งเงินเหล่านี้มาเลี้ยงดูครูนัทโดยตลอด แล้วคุณพ่อก็หวังว่าวันหนึ่งอ่ะครูลูกสาวสองคนเนี่ยใครสักคนหนึ่งจะเป็นครูให้คุณพ่อนะคะ ซึ่งความประทับใจหนึ่งก็คือ ในปี 60เนี่ยเป็นปีที่ครูนัทบรรจุ แล้วก็เป็นปีที่คุณพ่อเกษียณ และก็ เรื่องประหลาดใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันที่คุณนัทบรรจุกับวันที่คุณพ่อ บรรจุเป็นวันเดียวกัน ก็คือวันที่ 17 พฤษภาใช่ค่ะ ก็คือเราสองคนบรรจุวันเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณนัทเองก็มาบรรจุพื้นที่ 3 จังหวัดด้วย สำหรับเอกลักษณ์ของคุณนัทนะคะ ในการสอนนะคะ ก็คือเสียงหัวเราะนะคะ จะหัวเราะมันมาก หัวเราะสนุกมากค่ะ แล้วก็ จะ เป็นกันเองกับนักเรียนค่ะ แล้วก็จะชอบติดตามนะคะ ในสิ่งที่นักเรียนสนใจนะคะ ในขณะนั้นนะคะ เพื่อที่อยากจะคุยกับนักเรียนในเรื่องเดียวกับนักเรียน เช่น ช่วงนี้นักเรียนชอบ พี่แจ็คสันหวัง พี่แจ็คสันอยู่อะไรเงี้ย คุณนัทก็จะไปติดตามแจ็คสันนะคะ ว่าแจ็คสันคือใคร นักเรียนสนใจซีรีส์เรื่องอะไร นักร้องคนไหน ดาราคนไหน เพื่อที่จะได้คุยกับเขาในเรื่องที่เขาสนใจนะคะ จะไป คุยหรือว่านักเรียนช่วงนี้นักเรียนเขาใช้คำประโยคแบบไหน ก็จะคุยในเรื่องเดียวกับเขาจะได้ทันสมัยเหมือนนักเรียน ประมาณนั้น นี่คือเอกลักษณ์ก็คือพยายามคุยเรื่องเดียวกับนักเรียน พยายามก้าวให้ทันนักเรียน สำหรับผลงานค่ะ เคยเข้าร่วมเป็นวิทยากรค่ะ โครงการดินน้ำใจสู่น้องชายแดนใต้ ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ เป็นวิทยากรงานประกันคุณภาพเพื่อการประเมินภายนอกให้กับโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่จะประเมินสมศรอบที่ 4 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ต่อมาค่ะเคยเป็นคณะกรรมการนะคะ เพื่อตัดสินของศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อคัดเลือก เข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะเป็นความคาดหวังของ ครูนะคะที่มีต่อนักเรียนนะคะคุณนัทมองว่าสำหรับหัวข้อนี้เป็นการคาดหวังของครูที่มีต่อนักเรียนดังนั้นคุณนัทมองว่าบทบาทของครูนั้นมีถ้าครูคาดหวังว่านักเรียนเป็นอย่างไรแล้วคุณครูจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับนักเรียนล่ะถึงจะเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในศตวรรษที่ 21 นั้นนะคะสิ่งที่คาดหวังเนื่องด้วยว่าศตวรรษที่ 21 เนี่ย ความคาดหวังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตนะคะและในส่วนของ การก้าวทันในส่วนของข้อมูลต่างๆนะคะ ก้าวทันของข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะด้วยความที่ข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาอย่างหลากหลายและรวดเร็วนะคะ ซึ่งก็ไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของนักเรียนอย่างมากนะคะในฐานะของการที่ครูนัทเป็นคนหนึ่งที่เป็นรับหน้าที่เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์นะคะ ในฐานะของการเป็นครูวิทยาศาสตร์ครูนัทมองว่าแล้วครูนัทมีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างไรมากกว่านะคะเราจะคาดหวังเขาอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมองตัวเองด้วยว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้ความคาดหวังที่เรามีต่อเขา ไปจนถึงจุดนั้นให้ได้ถูกไหมคะดังนั้นแล้วในฐานะของการเป็นครูวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง เราจะมีส่วนช่วยส่งเสริมเขาอย่างไรในทักษะในศตวรรษที่ 21 อย่างไรด้วยนะคะ ดังนั้นในฐานะของการเป็นครูวิทยาศาสตร์คุณนัทมองว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือการที่จะให้นักเรียนนั้นมีทักษะในส่วนของ ทักษะในศตวรรษที่ 21 นะคะก็คือการรับข้อมูลนะคะข่าวสารข้อมูลในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เราควรที่จะให้นักเรียนรับข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งการมีคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยก็จะสอดคล้องกับทักษะของวิทยาศาสตร์ ข้อมูลมี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9มี10มีเป็นร้อยข้อมูล แต่ว่าข้อมูลนั้นล้วนมีปะปนทั้งจริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จ เราต้องสอนให้นักเรียนรู้กลั่นกรองข้อมูล ว่านี่ข้อมูลจริงนี่ข้อมูลเท็จนี่ข้อมูลจริงนั่นเลยค่ะเรียกว่าการวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณของข้อมูล ซึ่งมันต้องใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ กระบวนการที่เรียกว่าการคิดอย่างมีวิจารณญาณในการวิเคราะห์ข้อมูลใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์มาช่วย นะคะในฐานะของการเป็นครูวิทยาศาสตร์เราต้องสอนนักเรียนยังไงให้รู้จักคิดวิเคราะห์ แล้วคิดอย่างมีวิจารณญาณ นะคะ เราจะคาดหวังนักเรียนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเพิ่มพูนทักษะให้เขา แล้วเราจึงไปคาดหวังกับเขา ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในฐานะบทบาทการเป็นครูวิทยาศาสตร์ ครูคิดว่าครูจะเพิ่มพูนทักษะตรงนี้นะคะ และก็จะคาดหวังเขาให้เขาเกิดทักษะตรงนี้ เพื่อพัฒนาทักษะทางในศตวรรษที่ 21 ในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของทักษะการรับข้อมูลข่าวสารทางเทคโนโลยี เพื่ออะไรคะ เพื่อไปชิ่งต่อนะคะ ในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตต่อไป เพราะปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คาดหวังค่ะ